รถประจำตำแหน่งฉันเป็นรอยขนาดเนี้ย แกคิดว่าค่าซ่อมเท่าไหร่ ไรเดอร์อย่างแกเนี่ยจะมีปัญญาเหรอ
ถึงเขาจะมีหรือไม่มียังไงแต่ ขอโทษนะครับคุณโมก็ไม่ควรไปดูถูกเขานะครับ
ต่อไปเนี้ย แกไม่ต้องมาขับรถให้ฉันแล้ว ฉันไล่แกออก นี่ ขับให้มันดีๆหน่อยนะ
อ๋อครับ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ขับยังไงของแกเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณคุณเป็นอะไรไหมครับ
เออขอโทษนะคะ ฉันไม่ระวังเอง พอดีรีบไปหน่อยค่ะ แล้วรถเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นรอยนิดหน่อยครับแต่ช่างมันเถอะครับ คุณไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
เอ่อค่าเสียหายเท่าไหร่คะ เดี๋ยวยังไงฉันชดใช้ให้นะคะ
โอ้โห เจอไรเดอร์อวดรวยซะด้วย รถประจำตำแหน่งฉันเป็นรอยขนาดเนี้ย แกคิดว่าค่าซ่อมเท่าไหร่ ไรเดอร์อย่างแกเนี่ยจะมีปัญญาเหรอ
เออคุณโมครับ ถึงเขาจะมีหรือไม่มียังไงแต่ ขอโทษนะครับคุณโมก็ไม่ควรไปดูถูกเขานะครับ
นี่ นี่แกทำงานให้ใคร
ครับ เอาเป็นว่า คุณไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายหรอกครับรถมันมีประกันอยู่แล้วอ่ะ คุณรีบไปส่งอาหารเถอะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันเอาครับ
เอาเหรอ อันนี้เบอร์ฉัน
ใครให้แกตัดสินใจ แกเนี่ยเป็นแค่คนขับรถ อย่ามาสะเอะตัดสินใจแทนฉัน
แต่คุณโมครับ
นี่ ค่าเสียหายประมาณหกพัน แกจ่ายมาซะดีๆนะ
เออค่ะ
เออเดี๋ยวครับ ผมว่ามันมากเกินไปนะครับ แผลแค่นี้ไม่ถึงหกพันหรอกครับอีกอย่างเดี๋ยวประกันเขาก็จัดการเองแหละครับ
นี่ ฉันเป็นหัวหน้าแกนะ
คุณโมครับ ผมสงสารน้องเขาอะครับคนหาเช้ากินค่ำด้วยกัน
อ๋อ คนจนสงสารคนจนด้วยกัน ฉันเข้าใจละ ดี ต่อไปเนี้ย แกไม่ต้องมาขับรถให้ฉันละ ฉันไล่แกออก
คุณโมครับ คุณโม คุณโมครับ คุณโม คุณโม
เออ ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้คุณเดือดร้อนไปด้วยเลย
ไม่เป็นไรครับ จริงๆแล้วถ้าผมยังขับรถให้ผู้จัดการคนนั้นอยู่เนี่ย ผมก็คงอยากจะลาออกอยู่แล้วครับ
อ้าว ทำไมล่ะ
ผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ครับ แต่ ช่างมันเลยครับ มันเป็นเรื่องภายในบริษัท ผมก็แค่ไม่อยากอยู่ใกล้คนไม่ดีครับ
อืม เออ เอางี้ไหม ช่วงที่นายไม่มีงานทำ มาช่วยฉันขี่รถส่งอาหาร เดี๋ยวฉันหารค่าแรงให้
จะดีเหรอครับ มันจะเอาเปรียบคุณเกินไปไหม
เออ ไม่เป็นไร ระหว่างที่นายขับรถส่งอาหารน่ะ ถ้านายเจอที่ไหนเขารับสมัครงานน่ะ นายก็ค่อยไปสมัครก็ได้
อืม ก็ได้ครับ
อืม ดี งั้นช่วยถือหน่อย ฉันมีเสื้ออยู่พอดีเลย อืม ดุย
ครับ
อ่ะ นี่หมวก
ครับ
นายขี่ดิ
หมั่นไส้อวดดีนักเหรอ
อ่ะ ลองกดรับงานนะ อ่ะนี่ ค่าช่วยขับรถ
เฮ้ย มันเยอะไปหรือเปล่า
เอาไปเถอะนา ยังไม่มีงานทำไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อ่ะ เอาไว้ถ้าฉันมีงานทำเนี่ย เดี๋ยวฉันจะทยอยคืนเธอบ้างนะ
อืม ไม่ใช้หมดล่ะ
โอ้ จะใช้ยังไงให้หมดเนี่ยเยอะขนาดเนี้ยอ่ะสับ
ฮัลโหลค่ะ
ไรเดอร์ใช่ไหม ฉันเองนะ เจ้าของรถที่เธอชนน่ะ
อ๋อค่ะ จำได้
อ๋อ ฉันไม่ได้มาเรียกร้องค่าเสียหายนะ
ค่ะ
พอดีว่าฉันจะมาอุดหนุนเธอสักหน่อยอ่ะ
ยังไงเหรอคะ
อืม ฉันอยากให้เธอช่วยมาส่งอาหารที่ฉันสั่งไว้หน่อยอ่ะ ได้ปะ
อ้าว คุณก็เรียกไรเดอร์คนอื่นสิคะ แค่นี้นะคะ
เดี๋ยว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  ฉันมีข้อเสนอให้เธอนะ ถ้าเธอรับออเดอร์ฉันน่ะ ฉันจะรับคนขับรถกลับมาทำงาน
จริงเหรอ อืม ได้สิ งั้นเธอส่งออเดอร์มาได้เลย แต่เดี๋ยวนะ ฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง
หืมเชื่อได้สิ ฉันน่ะสำนึกแล้ว แล้วฉันน่ะก็อยากจะให้โอกาสคนขับรถฉันด้วย
อืม ได้ ตกลงตามนั้น
มีอะไรเปล่า
อ๋อ มีงานเข้ามาน่ะ ไป ไปส่งงานกัน
เร็ว
ทำไมไม่รับเนี่ย
เป็นไงบ้าง โทรติดไหม
ติด แต่ไม่มีคนรับอ่ะ
แต่ นี่มันจะชั่วโมงกว่าแล้วนะ เอ้าผู้จัดการโม
นี่ คุณคะ ฉันโทรไปตั้งนาน ทำไมคุณไม่รับสาย
อ๋อ ฉันติดประชุมอยู่อะ
นี่ค่ะ อาหารที่สั่ง เฮ้ย เดี๋ยวสิ ค่าอาหารฉันล่ะ
ฉันจะจ่ายให้เธอได้ไง เธอมาเกินเวลาตั้งเยอะ
เดี๋ยวนะ ฉันมาก่อนเวลาด้วยซ้ำ คุณเองต่างหากที่ไม่รับโทรศัพท์ฉัน แล้วจะให้ฉันส่งอาหารได้ยังไง
ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันติดประชุม ทำไมเธอไม่คำนวณเวลาให้ดีๆอ่ะ
ไม่รู้แหละ คุณต้องจ่ายค่าอาหารฉัน
งั้นฉันเปลี่ยนใจไม่กินละ เธอเอาอาหารของเธอคืนไปเลยปะ เธอผิดกฎเอง มาไม่ทันเวลา
เฮ้ย
หืม
เนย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 ใจเย็น
เอ้าคุณโม นี่ยังไม่เข้าประชุมอีกเหรอคะ
เออกำลังจะเข้าค่ะ แต่ฉันขอเคลียร์ปัญหากับพวกไรเดอร์ก่อน
เอ๊ะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ก็พวกไรเดอร์พวกนี้สิคะ มาส่งอาหารให้ฉันไม่ทัน แล้วยังจะมาเก็บตังค์ฉันอีก
ไม่จริงนะเตย
เอ้าพี่เนย
อีผู้จัดการคนเนี้ยมันโกหกเตยอย่าไปเชื่อมันนะ
ไม่จริงค่ะ พวกเนี้ยมันโกหก คุณเตยอย่าไปเชื่อมันนะคะ
เขาไม่น่าจะโกหกคุณโมหรอก เพราะว่าเขา เป็นพี่สาวแท้ๆของเตยเองค่ะ
เนี่ยเวลาตรวจสอบคุณภาพงานนะให้เริ่มจากตรงนี้เลย การติดตั้ง
พี่พึ่ง
อะไร
ทำไมฉันถึงไม่ได้เป็นคณะกรรมการสักที ที่เตยยังเป็นได้เลย
ก็เธอเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกงานในบริษัทเธอก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เตยน่ะเขาอดทนช่วยทำงานตั้งแต่ยังเล็ก พี่ก็เลยไว้ใจเขา
พี่ ฉันก็มีความอดทนนะ
เนย พี่ว่าคนอย่างเนยอ่ะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อมากกว่า
ได้ เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้พี่ดูว่าคนอย่างฉันเนี่ยทำงานทุกอย่างได้เหมือนกัน
นี่พี่เนย พี่พึ่งอ่ะเขาให้หนูแอบดูพี่มาสักพักแล้วนะ พี่ก็เก่งนะ อดทนขยันไม่เกี่ยงงานเล็กน้อย ฉันว่าพี่พึ่งเขาน่าจะพร้อมให้ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการแล้วล่ะ
จ้ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปพี่เข้ามาทำงานได้แล้วนะ
อืม ดีละ พี่รู้แล้วแหละว่างานแรกอะพี่จะทำอะไร งานแรกพี่จะตรวจสอบการทุจริตของผู้จัดการซะก่อนเลย
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นน้องคุณพึ่ง
นี่ เนยเป็นน้องของท่านประธานที่นี่เหรอ ครับ
ใช่ ฉันยังขาดคนขับรถอยู่นะ ถ้านายสนใจพรุ่งนี้มาเริ่มงานกับฉันได้เลย
ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนเธอ ตั้งแต่พรุ่งนี้เราได้เจอกันทุกวันแน่
ป้าพี่เนยเดี๋ยวฉันสอนงานให้
ค่าอาหารเดี๋ยวจ่ายด้วยนะครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ในแอปมันก็บอกอยู่